สวัสดีค่ะ ช่อง DIY Yahae นะคะ พี่ยะค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากหายไปหลายวัน ก็วันนี้จะมาทำเคสโทรศัพท์นะคะ เป็นเคสโอรีโอ้ค่ะ นี่ มาดูอุปกรณ์กันนะคะ ก็จะมีอันแรกเลย เป็นซิลิโคน อันนี้เป็นของ 3M นะคะ เป็นแบบที่แบบ ชนิดไร้กรดไร้กลิ่น เป็นเนื้อสีขาว เป็นอุปกรณ์งานช่างอะนะคะ แล้วเราก็เอามา ทำเพื่อใช้กับงาน ตกแต่งของเรา เริ่มแรกเลยนะคะ เดี๋ยวมาทำตัว โมนกันก่อน โมนสำหรับ ที่จะเป็นรูปโอรีโอนะคะ พี่ก็เลือกแบบโอรีโอแบบมินินะคะ อันเล็กๆ อันนี้ไปกินได้นะคะ อันนี้เราก็เอามาใช้ เราจะทำโมนรูปโอรีโอ อันนี้เราจะทำเป็นแม่พิมพ์ก่อนนะคะ ก็ ใช้ไม่ค่อยเยอะค่ะ นิดหน่อย ก็อันนี้พี่ไม่ผสมสีนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปมันด้วยการใช้แป้งนะคะ อันนี้เป็นแป้งเด็ก หรือจะใช้แป้งข้าวโพดก็ได้ แป้งมันก็ได้ เพราะว่า เวลาพี่ทำมันจะมีน้องๆมาถามเยอะว่าใช้แป้งอย่างอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ คือบางทีเรายังไม่ได้ลองเราก็ไม่อยากจะบอกว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้นะ แต่ว่าแป้งเด็กเนี่ยโอเคใช้ได้ แป้งข้าวโพดโอเคเลยใช้ได้ แป้งมันเคยลองทำแล้วนะคะ มันขึ้นรูปได้ แต่ ไม่รู้พี่รู้สึกไปเองหรือเปล่า คือมันเหนียวติดมืออ่ะ มันปั้นลำบาก พี่ก็เลยแนะนำว่าเป็นแป้งข้าวโพดหรือเนี่ยเป็นแป้งเด็กก็ได้ แป้งเด็กก็หาไม่ยากนะ มันมีในบ้าน น่าจะมีทุกบ้านอ่ะ เราก็มาคลุกนะคะ ส่วนตัว โอรีโอนะคะ เราจะเตรียมด้วยการ ใช้ วัสลีนนะคะ วัสลีนที่ทาผิวทาปากอะไรพวกนี้ค่ะ แต้มนิดๆนะคะ ทาลงไปเลยบนผิวตรงนี้นะคะ อันนี้จะช่วยให้ ตัวซิลิโคนนะคะ ไม่ติดกับพิมพ์ แกะง่าย ทาให้ทั่วเลยนะคะ มาทำอันนี้กันต่อนะ กดลงไป โอเค ค่ะ นี่ก็เป็นโมลที่เราทำไว้นะคะ แห้งเรียบร้อยแล้ว ทิ้งไว้ประมาณ1คืนค่ะ แล้วก็เราจะมาเตรียมดินกันนะคะ นี่เป็นดินเบาของไดโซะนะคะ นี่จะเป็นสีส้มอ่อนๆนะคะ ที่เลือกดินเบาเพราะว่าน้ำหนักมันก็จะไม่หนักมากนะคะ เวลาแปะไปลงบนหลังเคสนะคะ ที่จะเตรียม2สีก็มีสีขาวจะทำเป็นไส้นะคะ ก็จะเอาดินมาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ขนาดให้มันพอดีกับพิมพ์เราอะค่ะ ที่จะทำโอรีโอทั้งหมด6ชิ้นนะคะ ก็จะปั้นก้อนกลมๆให้ได้12ชิ้นนะคะ แล้วก็เราก็มากดลงบนพิมพ์เลยค่ะ ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ ตรงขอบ เสร็จแล้วก็แกะออกมาเลยค่ะ นี่ก็จะได้แบบลายโอเคนะคะ ครบถ้วน เราจะกดเตรียมไว้เลยทั้งหมดนะคะ 12 ชิ้น โอเค ครบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเตรียมตัวไส้ครีมมันนะคะ จะใช้สีขาว ก็ จะรีดดินให้มันแบบ ให้บางที่สุดอะค่ะ แล้วก็หาตัวแบบฝานะคะ ฝาปิดอะไรก็ได้ที่มันขนาดใกล้เคียงกับตัวโอรีโอเรานะคะ เอามาเป็นแบบ กดให้ได้6ชิ้นนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้แห้งเลยนะคะ แล้วก็มาประกอบร่างกัน พี่จะใช้เป็นกาวอเนกประสงค์นะคะ หรือว่าใครไม่มีก็ใช้เป็นกาวลาเท็กซ์ได้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เราก็ได้โอรีโอมาแล้วนะคะ 6 ชิ้น เรียบร้อย ต่อไปก็จะมาเตรียม วิปครีมนะคะ ก็วันนี้พี่จะใช้เป็นซิลิโคนนะคะ หาซื้อไม่ยากนะคะ ตามห้าง ทั่วๆไปก็มีขาย เดี๋ยวเราจะใช้ซิลิโคน แล้วก็ผสมกับแป้งข้าวโพดนิดนึง เพื่อให้มันแบบ ขึ้นรูปได้นะคะ เพราะว่าซิลิโคนอย่างเดียวมันจะเหลวเกินไปนะคะ แล้วก็ จะใส่สีนิดนึง อยากได้แบบวิปครีมเป็นสี น้ำตาลอ่อนๆ วันนี้พี่จะใช้เป็น สี ผสมอาหารนะคะ สีน้ำตาล แล้วก็ จะเติมตัวนี้ด้วยนิดนึง <laughs> กลิ่นค่ะ เป็นกลิ่นกล้วย อยากให้มันหอมๆ ก็มาเริ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวใส่แป้งก่อนดีกว่า จะได้ มัน ใส่ซิลิโคนไปก่อน มันจะเหนียวติดถุงนะคะ เราจะโรยแป้งเข้าไปก่อน เราก็จะใช้เป็นถุงซิปแบ็กอย่างนี้นะคะ ใช้งานง่าย แล้วก็ถ้าใช้ไม่หมดก็ยังเก็บไว้ได้นะคะ ปิด หนึ่งนะ นี่แป้งนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ เราจะบีบ ซิลิโคนเข้าไปนะ โอเค อันนี้เราจะมาใส่สีกันนะคะ หยด โอเค ได้แค่นี้เองนะคะ บีไม่ไหวละ ถ้าใครจะทำก็แนะนำแบบผสมจากข้างนอกก็ได้นะ <laughs> พอดีพี่แบบว่ารู้สึกว่า ไม่อยากให้มันเปื้อนมืออะไรอย่างเงี้ย เลยแบบ จะผสมทีเดียวเลยในถุงอ่ะ มันเข้ากันยากนิดนึงเหมือนกัน แต่เราพอละ เราแค่นี้แหละ แล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ามันจะพอไหม ที่จะใช้บีบนะคะ เราก็เตรียมนี่นะคะ เคส ที่แบบ ถ้าไม่ใช่แบบใสก็น่าจะได้นะ ขอบสีอื่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าตรงนี้ต้องแข็งหน่อยนะคะ ถ้าเป็นยางมันจะรับน้ำหนัก ตัวนี้ไม่ได้นะคะ ทำหัวนะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้าน ไดโซ เบสิกสุด ความจริงต้องใส่อันนี้เข้าไปก่อน แล้วก็เอาอันนี้หยอดตาม ทำผิดขั้นตอนหมดเลยนะ ขออภัย <laughs> อย่างสุดซึ้ง ให้พี่เละคนเดียวแล้วกันเนาะ ใครจะ ไปลองทำดูก็ แนะนำให้ผสม ซิลิโคนกับแป้งแล้วก็สีข้างนอกนะคะ ผสมในถ้วยพลาสติกที่แบบว่า ไม่ใช้แล้วจะทิ้งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปในถุงรอไว้ก่อน หรือใครจะมีถุงแบบสามเหลี่ยมนะคะ ที่ใช้แบบเหมือนบีบวิปครีมอะค่ะ อย่างนั้นก็ได้เลย กลัวเปื้อนมือ เราก็ โอ้ ไม่ต้องใช้กรรไกรตัดเลยนะ เอางี้เลยแล้วกัน ท่าทางจะเละมาก เราไม่สนใจแล้วนะ เราจะทำแบบนี้แหละ ทำแบบเละๆเนี่ยแหละ มาเลย โอรีโออันที่หนึ่ง วางแล้วนะ ปึ๊บ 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 พูดจริงเลยนะว่าเละมาก แต่เราต้องทำให้มันสวยให้ได้ รอแป๊บ จะสวยไหม โอริโอกลับหัวตลอดเอา นี่ก็กลับนะเนี่ย กลับมาเนี่ย เรามีวิธีแก้อยู่ในใจแล้วนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆ จะทำแบบนี้แหละ เพราะว่า คิดว่า มันไม่พอด้วยไง มันจะไม่ทั่วเคสนะคะ เราก็จะแบบ เกลี่ยมัน ให้มันทั่วๆนิดนึง เป็นความดันทุรังค่ะ อันนี้ก็พยายาม เกลี่ยให้มันดูแบบ เป็นเหมือนช็อกโกแลตเละๆ อันนี้จะมากับ ตัวซิลิโคนนี้อยู่แล้วนะคะ จะออกไหมไม่รู้อะลองดูก่อนนะ อันนี้ก็ทิ้งไว้จนแห้งแล้วนะคะ ประมาณคืนหนึ่ง ก็มาเคาะส่วนเกินพวกกากเพชรที่มันแบบส่วนเกินออกนะคะ แล้วก็มันยังโล่งๆยังไม่พอใจนะคะ ก็ เอากาวร้อนค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็อยากให้มันดูแบบเป็นเหมือนช็อกโกแลตท็อปปิ้งอะ ไหนๆก็มาจนถึงขั้นนี้แล้วเนาะ เสร็จแล้วค่ะ สรุปก็หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนกับที่ตั้งใจไว้ครั้งแรกหรอก ครั้งแรกคิดว่าเป็นวิปครีมก้อนๆนะ อันนี้มันจะแบบเละๆก็ โอเคไหม หรือยังไงเม้นต์กันมาใต้คลิปนี้ได้นะคะ